ครับเราจะทำการเปลี่ยนหัวฉีดรถยนต์ Honda Civic FB นะครับ เนื่องจากว่าเครื่องมันมีอาการสะดุดนะครับ ลองเช็คคอยจุดระเบิด เช็คหัวเทียนแล้วก็ปกตินะครับ ลองไปขยับปลั๊กหัวฉีดดูปรากฏว่า นิ่งเป็นบางครั้งนะครับ เดี๋ยวก็เป็นอีกนะครับ ก็คาดว่าเป็นเพราะหัวฉีดนะครับ เสียนะครับ ก็เลยซื้ออันใหม่มาเปลี่ยนเลยนะครับ ชุดหนึ่งที่สั่งมานะครับ ก็สี่หัวราคา แปดร้อย บาทนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็แกะตัวนี้ออกนะครับ ไขควงแกะออก แล้วก็เอาอันใหม่เปลี่ยนเลยนะครับ ครับนี่นะครับประกอบกับของใหม่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ ประกอบกับเข้าที่ ตอนนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ อาการสะดุดจะหายหรือเปล่านะครับ ดูเหมือนเครื่องนิ่งขึ้นนะครับ เสียงท่อก็ปกติดีนะครับ หลังจากเปลี่ยนหัวฉีดแล้ว เครื่องไม่สะดุดแล้วนะครับ จะต้องตั้งรอบเดินเบาใหม่ด้วยนะครับ